มานี่ลูก จูเน่เดินห้างค่ะ จูเน่มาเดินห้างค่ะ ไปไหนลูก ไปเบิ่งกระเป๋านั่นน่ะ เบิ่งกระเป๋านั่นน่ะ ไปไหนลูก ไปไหนคะ จูเน่เดินห้างครั้งแรกค่ะ เน่เน่ เน่ลูก เน่ลูก เน่มาหาพ่อมา ไปมาพ่อมา ไป เน่จูเน่พ่ออยู่นี่ลูก จูเน่ขาลูก เน่ลูก เน่ครับ นี่ครับพ่ออยู่นี่มา อะไรลูก We are fresh ลูก We are fresh อ๋อจูเน่ไปดูอะไรลูก จูเน่ไปดูอะไรคะ จูเน่ไปดูตับเหรอคะลูก อ๋อจูเน่มาดูตับ จูเน่จะกินตับคุณแม่ อ๋อจูเน่มาดูตับค่ะ ไม่จับไม่จับลูกไม่จับมันคาวลูกมันคาวมันคาวมันคาวมา เดินไปหาคุณแม่เดินมาหาคุณแม่ฝั่งนู้นเดินมาหาคุณแม่เดินมาเดินมาเดินมาฝั่งนี้ค่ะ เน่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 ไม่จับไม่จับลูก เน่ไม่จับค่ะมาหาคุณพ่อมา หาคุณพ่อมาเน่เน่ โอ้นึกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตครั้งแรกค่ะ จูเน่ค่ะไม่เอาลูกเน่ เน่ครับ จูเน่ลูก เน่ลูกไม่เอาลูกไป ไป เดินไปดูนู่นเดินไปดูเดินไปดูนู่นเดินไปดูนู่นเดินไปดูนู่นเดินไปดูเดินมาหาคุณแม่ไป ไปหาคุณแม่ไปเอาคุณแม่ไปซื้อนมไป มาค่ะ อ่ะ <laughs> อ่ะค่ะ มาค่ะ นะครับ หนูชอบค่ะหนูชอบเดินห้างค่ะ <laughs> ไม่เอาลูก มานี่มา อะไรจะซื้อให้คุณพ่อเหรอ หรือซื้อฝากคุณยาย <laughs> อ่ะ เนี่ย มาเนี่ยพ่อนี่ลูกมา ไปมุมไหนไปมุมไหนเดินมา เดินต่อค่ะ
นมหนูอยู่ไหนน่ะ
นมอยู่นู่นนะมั้ง เดินก่อนหนูเดินก่อนเดินหนูก่อนพาหนูเดินก่อน ไปก่อนไปก่อน เอารถหนูออกคุณแม่เอารถหนูออกหนูออกหนูจะเดินละ จอดรถเลยค่ะ หนูเดินตามรถแล้วค่ะ จูนี่มาช้อปปิ้งค่ะจูนี่มาช้อปปิ้งค่ะ โอ้เขาวงการเราบ่ลูก เซ็นเซอร์นะนี่ หนูซื้ออะไรหนูจะได้อะไรคะลูก หนูได้อะไรไม่จับลูกไม่จับนี่ไม่จับลูกสกปรก สกปรกลูกมา นี่ นี่ จับแตกดิ หลบคุณยายหลบคุณตาเลยลูก อีทางคุณตาเลยลูก <laughs> อีทางคุณตาเลยลูกอ่ะ ก็เข้ามา มาค่ะ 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 ไม่ไปมุมนี้ลูกไม่ไปมุมนี้ลูกไม่ไปมุมนี้ไม่ไปมุมนี้ไปมุมอื่นไปมุมอื่นไปมุมอื่น มุมอื่นลูก เอามุมนี้ เดินพาเดินไปพาเดินไป
อยู่
เดินค่ะเดินอยู่ ไปดูของเล่นนี่ขนมอยู่นี่ขนมอยู่นี่ลูก นี่ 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 นี่นี่ลูก จูนี่ครับจูนี่ จูนี่ นี่ นี่ลูก ไปไหนแล้วลูก พ่ออยู่นี่ลูก แม่ไปไหนครับ อ๋อไม่จับลูกของทางของทางของทางค่ะของทางค่ะของทางค่ะ อยากได้อะไรคะ มาดูแพมเพิร์สเหรอคะ มาดูยาสระ